ก็สวัสดีครับนี่ก็อยู่ช่อง Skr Tv อีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็อยู่พี่คนเดิมเพิ่มเติมความรักของคนดูนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาประกาศผลนะครับที่เอ่อได้บอกกันไว้ว่าจะแจก สิบ รางวัลด้วยกันนะสำหรับรางวัลรหัสนะครับผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น subscribe นะผมจะมาแจกรหัส Blox Fruits เลเวลตันนั่นเองนะครับผมนี่ครับมีทั้งหมด สี่สิบหก คนนั่นเองนะครับผมมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับใครบ้างครับมาลุ้นกันนะครับผมโอเค ตามจริงนะครับผมก็ ผมบอกกติกาไว้ว่าต้องเขียนชื่อเล่นตัวเองแล้วก็ เขียนชื่อในเกมไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับครั้งนี้ครั้งแรกนะครับผมให้อภัยได้นะครับผมก็เลยใส่ชื่อทุกคนได้ให้แทนนะครับผม แบบเออยกยกเว้นให้อ่ะประมาณเนี้ยครับก็คือแบบใส่ชื่อให้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับบางคนก็ไม่มีชื่อเล่นบางคนก็มีแค่ชื่อในเกมอะไรอย่างนี้ผมก็เอามาลุ้นให้นะครับส่วน แจกครับผมจะแจกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมแล้วว่ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะครับแต่วันนี้ก็ขอแจกรางวัลที่มันเออโอเคโอเคหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อ่าสิบคนพอได้มาสิบคนใช่ไหมครับลุ้นสิบคนเสร็จใช่ไหมครับผมก็ จะแยกออกมาอีกทีหนึ่งก็คือลุ้นผล ที่รหัสที่มีผลเสือนะครับให้คนนั้นไปนะครับแล้วก็อีกเก้าคนที่เหลือก็คือได้รหัส อ่าไปลุ้นเอาเองนะครับว่าได้อะไรนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าใครบ้างนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับดูนะครับอืมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าใครอะ อึ๊บไฮกันนะครับผมมาแรกคนแรกนะครับผมคือน้องไฮกันนะครับผมชื่ออะไรนะไฮกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ให้น้องเขา add ผมมาแล้วกันนะครับผมชื่อเกมก็แบบนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปเอารหัสในแชทใน Blox Fruits กันนะเอ้ยไม่ใช่ในแชทใน Roblox กันนะครับโอเค ก็ ไปกันต่อครับทุกคนเราจะไม่รีรอช้านะครับเพราะน้องๆรออยู่ ส่วนคนที่ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับผมจะคละสิทธิ์ให้นะครับสำหรับคนที่เคยได้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยๆมาลุ้นอีกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ก็มาคอมเมนต์ใหม่แล้วกันนะครั้งหน้านะเดี๋ยวทำกิจกรรมใหม่ๆให้นะครับ คือชื่อลีกนะครับ อาร์ อาร์ โอ โอ อะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งแปดสี่นะครับก็มารับไปเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ด้านล่าง คลิปที่น้องไป อ่าคอมเมนต์พี่ไว้นะครับแล้วก็ให้น้อง add ชื่อพี่มาแล้วกันนะครับผมโอเค นี่นะครับ สีอะไรอะสีเหลืองป่ะเอ้ย อ่ายินดีด้วยนะครับกับน้องคนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้น้องเขาทัก ผมมาแล้วกันนะครับผมไม่ไม่ใช่ดิให้น้องเขา add ผมมาแล้วก็ทักผมมาด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ นี่ต่อเลยนะครับผมตอนนี้ก็ผลมีสามคนแล้วนะครับง่ายๆนะครับโอเคชิวๆนะครับชิวๆ ป้าบลุ้นเอาครับ อ่า ชื่อป๊อกนะครับผมป๊อกท็อกซิกบอยนะครับผมยินดีด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวไปกันต่อนะครับเราจะไม่หยุดยั้งในไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมมีรางวัลแจกให้ทุกเดือนนะครับเผื่อจะเป็นอะไรต่างๆครับก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นเอานะครับแต่ละเดือนผมจะมีของรางวัลแจกอยู่แล้วนะครับก็ติดตามผมไว้เลยนะครับผมโอเค คอมเมนต์เยอะๆถูกใจเยอะๆผมก็จะมาแจกอยู่แล้วนะครับอืม จี เอ็น แปดเจ็ดสามหนึ่งสองนะครับผม แต่ข้างหน้าต้องทำตามกติกาให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าใคร ไม่ทำตามกติกาก็จะไม่ได้นะครับผมโอเค นี่ ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ห้าคนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ายังไงต่อนะครับ ผมก็ลุ้นแทนน้องๆเหมือนกันนะครับผมอาจจะรางวัลไม่ ใหญ่มากแต่ก็เออบางคนเขาก็อยากได้จริงๆเลยก็เออนี่นะครับโอเค น้องคนนี้นะครับผมชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> คอมเมนต์มาอย่างนี้นะครับผมก็ใส่ไปตามนี้นะครับโอเค คนต่อไปนะครับ ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมอืม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอ่อ อุ้ย เอ็ม เอ็ม เจ ที วี นะครับยินดีด้วยนะครับผมโอเคก็อันนี้ก็จะครบแล้วนะครับง่ายๆนะครับโอเค เฮ้ยถือว่าถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับถือว่าดวงดีกันทุกคนเลยนะครับส่วนใครที่ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม ผมบอกเลยครับผมแจกทุกเดือนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่ได้นะครับ โอเค ป๊าบ นี่ สิบ วาย หกห้าเก้าห้านะครับผมโอเค ชิวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ สุดยอดโอเคครับเดี๋ยว ไปกันต่อดีกว่านะครับ ตึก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  อืด โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยสีเขียวน้องเก่งนะผมโอเค เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์เหมือนเดิมครับยินดีด้วยนะครับโอเค เหลืออีกคนนึงหรือเปล่าเหลือสองคนเนี้ยอืม ติ๊กตอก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 อืบ จึ๊ก ใครอะ อ่า วายันอะไรสักอย่างเนี่ยชื่ออะไรนะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะผมไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะครับผมไหวยัน ไหวยันอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะชื่อแปลกๆนะเนี่ยเราเนี่ยเฮ้ยโอเค ก็ อ่าครบสิบคนแล้วนะครับผมก็นี่มีประมาณนี้เนาะให้กันแล้วก็อะไรต่างๆนะครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาสิบคนเนี้ยไป ใส่วงล้อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอ่อ ทำให้แบบ ให้รางวัลรางวัลก็คือรหัสเสือเนาะรหัสผลเสือนะครับได้แค่คนเดียวนะครับส่วนอีกเก้าคนก็จะได้รหัสเวลตันนะไปลุ้นเอาเองว่าเป็นผลอะไรบ้างนะครับโอเค นี่นะครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าสิบคนนี้ใครจะได้ผลเสือไปนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สามอ่าเอาแล้ว เอาแล้วทุกคนติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กอ่า น้องเก่งนะครับผมโอเค คนที่ชื่อน้องเก่งนะครับผมก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับคนที่ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับโอกาสหน้า มากันใหม่นะครับผมก็จะแจกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมผมแจกให้ทุกเดือนแล้วก็ หวังว่าทุกคนก็จะได้กันนะครับผมให้เท่าเท่าเทียมกันนะครับได้ทุกคนโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ครั้งหน้าเอาใหม่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเอาใหม่เหมือนเดิมนะครับผมแจกทุกเดือนอยู่แล้วโอเคบ๊ายบายเจอกันนะ see you tomorrow นะครับบ๊ายบายหวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับ